สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูเอนะคะอีกครั้งนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะในเรื่องของแรงและการเคลื่อนที่นะคะอ่านะคะก่อนอื่นนะคะเราเราครูเอจะให้นักเรียนทำนะคะใบงาน Liveworksheet นะคะซึ่งอันดับแรกเลยนะคะเราก็เคยทำรายงาน Liveworksheet ไปแล้วนะคะกับคุณครูนะคะประจำชั้นนะคะตั้งแต่ทุกคนในรายวิชาการงานอาชีพใช่ไหมคะเด็กๆนักเรียนก็จะทราบอยู่แล้วขั้นตอนแรกเลยในการทำใบงาน Liveworksheet เราแตะไปที่กล่องข้อความนะคะเพื่อที่จะแสดงตัวเองก็คือเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่แตะไปกล่องข้อความแล้วนะคะแล้วก็พิมพ์นะคะ พิมพ์นะคะเด็กชายนะคะเด็กชายหรือเด็กหญิงแล้วแต่นะคะเป็นตัวเราเนาะ นะคะ เมื่อเราพิมพ์เสร็จหญิงอะไรเด็กชายอะไรเรียบร้อยนะชั้นป สามทับอะไรนะคะป สามทับ อ่าจุดจุดจุดอ่าทับอะไรแล้วก็เลขที่เท่าไหร่สมมุติเป็นเลขที่หนึ่งโอเคเนาะนะคะนักเรียนเคยทำไปแล้วนักเรียนจะทราบอยู่แล้วว่าเราจะต้อง พิมพ์ยังไงอ่าเมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนก็มาดูคำสั่งนะคะคำสั่งของครูเอนะคะให้นักเรียนจำแนกแรงดึงและแรงผลักครูเอจะมีกิจกรรมให้นักเรียนนะทั้งหมดสิบสองกิจกรรมมาเริ่มกิจกรรมแรกนะเข็นกล่องกระดาษสองหิ้วกระเป๋าสามชักเกยอร์สี่เปิดฝากระโปรงรถยนต์ ห้าตีแบดมินตันหกโยนโบลิ่งเจ็ดเตะลูกฟุตบอลแปดถอนตะปูเก้าผลักโต๊ะ สิบเข็นรถยนต์สิบเอ็ดตกปลาและสิบสองเล่นว่าวนะทั้งหมดทั้งสองกิจกรรมเป็นการอ่าเป็นกิจกรรมที่จะต้องใช้แรงนะคะดังนั้นนักเรียนลองดูว่ากิจกรรมที่ครูให้มานะคะเป็นแรงดึงหรือแรงผลักนะคะเป็นผลของแรงดึงหรือแรงผลักนะเมื่อนักเรียน เลือกได้แล้วนักเรียนก็เอาดึงนะคะกล่องข้อความลงมาข้างล่างให้มีความสัมพันธ์กันกับ หมวดหมู่ด้านล่างนะว่าเป็นแรงดึงหรือแรงผลักนักเรียนดูนะคะสมมุติครูเอจะทำให้ดูสองข้อนะคะเข็น เอาสมมุติข้อแรกเลยเนาะ เข็นกล่องกระดาษโอเคเนาะคะเข็นก็คือการใช้แรงผลักเราก็ดึงมาแบบนี้นะคะ อะไรอีกชักเกยอร์อ่ะชักเกยอร์นะคะกูก็ใช้แรงดึงเพราะเราต้องดึงเล่นชักเกยอร์อ่ะครูเฉลยไปสองข้อนะคะครูเฉลยไปสองข้อเมื่อครูเฉลยเสร็จอ่ะเฉลยสองข้อนะคะดังนั้นที่เหลือนะอีกสิบกิจกรรมให้นักเรียนเลือกมาเติมเองดึงมาเติมเองเลยนะคะอ่าให้ครบทั้งหมดเลยนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็กดไปที่ finish นะคะอ่าครูจะกดไปที่ finish นะโอเค นะเมื่อกดมาที่ finish นักเรียนจะเห็นนะคะสองสองกล่องภาพแบบนี้ what do you want to do นักเรียนดูนะคะในว่ามาทำอะไรนะอันดับแรกคือ check my answer ว่านักเรียนตอบถูกไหมได้กี่ข้อ อันดับสองคือส่งงานเข้าอีเมลครูตัวนี้ไม่ต้องส่งนะคะเราคลิกไปที่เช็คเลยว่าเราได้กี่คะแนน เมื่อกี้ครูเอทำไป สอง คะแนนใช่ไหมคะมาดูว่าครูเอได้กี่คะแนนนะครูเอก็ได้ สอง ใช่ไหมได้ สอง คะแนนนะคะอ่าครูเอได้ สอง คะแนนแบบนี้นะแต่ว่านักเรียนจะต้องทำให้ครบทั้งหมดนะคะดึงมาทั้งหมดข้างบนจะว่างเลยเพราะเราดึงลงมาแล้วให้มีความสัมพันธ์กับข้างล่างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เต็ม สิบสอง โอเคนะคะ เมื่อเราได้คะแนนเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอนะคะ ส่งงานนะคะเข้าอัลบั้มวิทยาศาสตร์ได้เลย อย่าลืมนะคะ ส่งงานเข้าอัลบั้มวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยนะคะอ่าอันนี้นะคะ วันนี้ขั้นตอนการทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมทำงานส่งนะคะเด็กๆ วันนี้บ๊ายบาย